หนังสือ The สี่สิบแปด Laws of Power สี่สิบแปด กลยุทธ์ยึดอำนาจไว้ที่ตัวคุณ รวมข้อคิดดีๆที่หนังสือ The สี่สิบแปด Laws of Power อยากบอกคุณ รวมทุกกลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณมีอำนาจไว้ในกำมือ เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่มีไหวพริบรู้ทันคนและประสบความสำเร็จในชีวิต กลยุทธ์ที่หนึ่ง อย่าทำตัวเด่นเกินเจ้านาย สุภาษิตหนึ่งกล่าวไว้ว่าจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เมื่อใดก็ตามที่คุณเด่นกว่าเจ้านายมันจะไม่เป็นผลดีต่อคุณเลย เพราะคุณจะทำให้เจ้านายรู้สึกไม่ปลอดภัยกังวลและหวาดระแวงคุณดังนั้นคุณต้องทำให้เจ้านายของคุณรู้สึกว่าเขาเก่งและฉลาดกว่าคุณแล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนกลับมา กลยุทธ์ที่สอง อย่าเชื่อใจเพื่อนฝูงแต่จงรู้จักใช้ประโยชน์จากศัตรู บ่อยครั้งที่เรามักเห็นการหักหลังเกิดขึ้นในหมู่เพื่อนฝูงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคนที่เคยเป็นเพื่อนจะเปลี่ยนเป็นศัตรูทันที ดังนั้นคุณต้องไม่ไว้ใจเพื่อนมากจนเกินไปอย่าจ้างเพื่อนมาทำงานให้คุณแต่ลองเปลี่ยนเป็นจ้างศัตรูมาทำแทนเพราะคุณคือคนที่รู้ตื้นลึกหนาบางของศัตรูมากที่สุดนอกจากนี้ศัตรูที่ได้โอกาสจากคุณมักจะอยากพิสูจน์ตัวเองให้ได้ซึ่งนั่นจะช่วยให้งานของคุณออกมาดีและเขาอาจจะเปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตรของคุณ กลยุทธ์ที่สามอย่าให้ใครรู้เจตนาจริงๆของคุณ ในสงครามถ้าข้าศึกรู้ว่าคุณจะยกทัพบุกในวันไหนเวลาไหนพวกเขาก็คงวางแผนรับมือคุณได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นถ้าคุณเก็บซ่อนเป้าหมายหรือเจตนาที่แท้จริงของคุณไว้เป็นความลับก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะกว่าที่คนอื่นจะรู้ว่าคุณจะทำอะไรนั้นมันก็สายเกินไปเสียแล้ว กลยุทธ์ที่สี่พูดให้น้อย ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเปิดเผยตัวตนของคุณมากขึ้นแถมคุณอาจเผลอพูดเรื่องโง่เขลาบางอย่างออกไปด้วยคนที่มีอำนาจจริงๆจึงเป็นคนที่พูดน้อยและจะพูดเมื่อจำเป็นเท่านั้น กลยุทธ์ที่ห้าปกป้องชื่อเสียงของคุณเท่าชีวิต ถ้าคุณอยากมีอำนาจคุณต้องมีชื่อเสียงชื่อเสียงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและปกป้องคุณจากเรื่องร้ายๆได้เมื่อใดก็ตามที่คุณเสียชื่อเสียงไปมันก็เท่ากับคุณเสียเกราะป้องกันตัวคุณดังนั้นคุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองเอาไว้ให้ได้ กลยุทธ์ที่หกทำตัวเองให้เด่นและน่าสนใจ คนเรามักจะตัดสินใจกันที่ภายนอกอะไรก็ตามที่ไม่โดดเด่นและน่าสนใจจึงมักจะถูกลืมได้อย่างรวดเร็วคุณต้องทำตัวให้น่าสนใจมีเสน่ห์และโดดเด่นแล้วคุณจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่างสำหรับความโดดเด่นนี้ กลยุทธ์ที่เจ็ดให้คนอื่นทำงานให้คุณแล้วคุณรับเครดิตนั้นด้วย ถ้าคุณรู้จักใช้คนทำงานคุณจะประหยัดทั้งเวลาและพลังงานของตัวเองแถมคุณยังจะได้ผลงานดีๆเป็นของตัวเองด้วยสุดท้ายแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพในการทำงานอย่างรวดเร็วนั่นเอง กลยุทธ์ที่แปดวางเหยื่อล่อให้คนอื่นเข้าหาคุณ คนที่มีอำนาจคือคนที่มีสิทธิ์ควบคุม ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเข้าหาคนอื่นก่อนแต่คุณควรดึงดูดให้คนอื่นเดินเข้ามาหาคุณเองแล้วคุณจะควบคุมทุกอย่างได้อย่างใจ กลยุทธ์ที่ เก้า เอาชนะด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยคำพูด ถ้าคุณเอาชนะใครด้วยคำพูดที่โต้เถียงกันชัยชนะของคุณนั้นจะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้แพ้แต่ถ้าคุณเอาชนะได้ด้วยการกระทำมันจะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดและทรงพลังสุดๆ กลยุทธ์ที่ สิบ หลีกเลี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เป็นทุกข์ ความทุกข์เป็นเหมือนโรคร้ายมันสามารถติดต่อกันได้ถ้าคุณคบหาคนที่เป็นทุกข์คุณก็จะทุกข์ตามไปด้วยถ้าคุณคบหาคนที่โชคร้ายคุณก็จะโชคร้ายตามไปด้วย ดังนั้นจงคบหาคนที่มีความสุขและโชคดี กลยุทธ์ที่ สิบเอ็ด ทำให้คนอื่นต้องการคุณ ยิ่งมีคนต้องการคุณมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นเรื่องดีมากเท่านั้นถ้าคนอื่นต้องการและพึ่งพาคุณคุณจะกลายเป็นคนที่คอยควบคุมทุกอย่างได้อย่างใจคุณอาจสอนเทคนิคดีๆให้กับพวกเขาได้บ้างขอแค่มันไม่มากเกินไปเพราะคุณควรเลือกเก็บเทคนิคดีๆบางอย่างเอาไว้เพื่อรักษาอำนาจที่คุณมีต่อไป กลยุทธ์ที่ สิบสอง ใช้ความซื่อสัตย์และจริงใจอย่างมีชั้นเชิง เมื่อคุณซื่อสัตย์และมีน้ำใจให้ใครพวกเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและเชื่อใจคุณมากขึ้นแม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรูกับคุณเองก็อาจจะเบาใจและเริ่มเปิดใจให้คุณมากขึ้นซึ่งเหตุการณ์ม้าไม้ทรจันในอดีตนั้นช่วยยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี กลยุทธ์ที่ สิบสาม อย่าติดหนี้บุญคุณใคร เมื่อถึงยามจำเป็นคนเราก็ต้องการใครสักคนคอยช่วยเหลือแต่คุณต้องไม่ให้การช่วยเหลือนั้นเป็นเหมือนหนี้บุญคุณที่ต้องทดแทนกันแต่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นผลประโยชน์แทนแล้วคนอื่นจะอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณมากขึ้น กลยุทธ์ที่ สิบสี่ ทำตัวเหมือนเพื่อนเพื่อคอยหาข้อมูล รู้อะไรไม่สู้รู้ข้อมูลคุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดายด้วยการทำตัวเป็นเพื่อนกับพวกเขาแล้วคอยหาโอกาสถามเรื่องที่คุณอยากรู้ให้พวกเขาเผยมันออกมา กลยุทธ์ที่ สิบห้า ตีงูต้องตีให้ตาย ถ้าคุณต้องสู้กับใครก็ตามอย่าปล่อยให้เขามีโอกาสรอดไปได้คุณต้องทำลายเขาให้สิ้นซากเพราะถ้าคุณปล่อยเขาไปเขาก็มีโอกาสย้อนกลับมาทำลายคุณกลับได้ในอนาคต กลยุทธ์ที่ สิบหก ใช้ระยะห่างสร้างความน่าเกรงขาม เมื่อคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายหรือนัดเจอง่ายเกินไปคนอื่นๆอาจจะไม่เคารพคุณเท่าที่ควรบางครั้งคุณต้องรู้จักใช้ปลีกตัวออกมาเพื่อสร้างระยะห่างให้คนอื่นเกรงคุณเสียบ้างของบางชิ้นยิ่งหายากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีค่ามากเท่านั้น กลยุทธ์ที่ สิบเจ็ด ทำให้คนอื่นต้องกังวลด้วยสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งใดก็ตามที่คาดเดาไม่ได้มันก็ย่อมรับมือได้ยากเช่นกันถ้าคนอื่นไม่รู้เลยว่าคุณคิดหรือจะทำอะไรพวกเขาก็ยิ่งกังวลมากขึ้นเท่านั้นกลยุทธ์นี้จึงช่วยให้คุณสร้างความกังวลให้กับผู้อื่นและสร้างอำนาจให้กับคุณได้เป็นอย่างดี กลยุทธ์ที่ สิบแปด ยิ่งโดดเดี่ยวยิ่งเป็นภัย ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายมันไม่แปลกถ้าคุณจะอยากสร้างเกราะป้องกันตัวเองเอาไว้บ้างแต่ถ้าเกราะของคุณนั้นทำให้คุณต้องอยู่คนเดียวและโดดเดี่ยวนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับเพราะคุณจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกและถูกตัดขาดจากข้อมูลข่าวสารทั้งหมด ดังนั้นคุณควรจะอยู่ท่ามกลางผู้คนแล้วให้ผู้คนเหล่านั้นเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้กับตัวคุณแทน กลยุทธ์ที่ สิบเก้า ประเมินให้ดีว่ากำลังต่อรองอยู่กับใคร คุณต้องรู้จักอ่านคนให้แอกและประเมินคนให้เป็นคุณควรรู้ว่าคนที่คุยกำลังต่อรองด้วยอ่อนแอหรือแข็งแกร่งเพื่อหาวิธีเจรจาต่อรองหรือทำงานด้วยให้ดีที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าไปเล่นงานหรือปีนเกลียวใส่คนที่แข็งแกร่งเป็นอันขาด กลยุทธ์ที่ ยี่สิบ อย่าไปสัญญาอะไรกับใคร เวลาคุณตกปากรับคำกับใครนั่นหมายความว่าคุณได้เลือกข้างเป็นที่เรียบร้อยคุณไม่ควรผูกมัดกับฝ่ายใดด้วยคำสัญญาแบบนี้เพราะคุณจะสูญเสียอิสระและอำนาจไปในที่สุด กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเอ็ด หัดทำตัวเป็นคนโง่บ้าง คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดเสมอไปเพราะความฉลาดของคุณจะทำให้คนอื่นระวังคุณมากขึ้นบางครั้งคุณควรหัดทำตัวเป็นคนโง่บ้างยิ่งพวกเขาคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคุณพวกเขาจะไม่ทันคิดหรอกว่าคุณคิดหรือมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบสอง หัดยอมแพ้เมื่อจำเป็น ถ้าคุณอ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้ของคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องสู้เพื่อรอวันแพ้คุณต้องหัดยอมแพ้ให้เป็นคุณจะได้มีเวลาสำหรับเตรียมตัวให้แข็งแกร่งและรอโอกาสที่เหมาะสมเพื่อสู้กับเขาใหม่อีกครั้ง กลยุทธ์ที่ ยี่สิบสาม สร้างจุดแข็งของตัวเอง ถ้าคุณอยากมีอำนาจคุณต้องเก่งกว่าใครคุณต้องเลือกสร้างจุดแข็งบางอย่างให้ตัวเองและหัดฝึกฝนมันจนคุณเก่งที่สุดอย่าเสียพลังงานและเวลาของคุณไปกับการฝึกมันทุกศาสตร์ความรู้ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบสี่ เก่งให้ได้แบบขุนนาง ขุนนางในสมัยก่อนจัดเป็นกลุ่มคนที่เก่งหลายด้านพวกเขาวางตัวเก่งเอาอกเอาใจคนเก่งสร้างภาพเก่งเจรจาเก่งและวางแผนเก่งด้วยความสามารถในหลายด้านนี้เองที่ทำให้แม้แต่กษัตริย์ยังต้องเคารพและเชื่อใจขุนนางคนเก่งของพวกเขา กลยุทธ์ที่ ยี่สิบห้า สร้างภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ อย่ายอมเป็นใครก็ตามที่สังคมอยากให้คุณเป็นแต่ให้คุณพัฒนาภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ให้น่าสนใจและไม่น่าเบื่อคุณอาจมีท่าทางการแสดงออกหรือแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายเพื่อบ่งบอกถึงตัวตนของคุณเองซึ่งมันจะดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นเป็นกอง กลยุทธ์ที่ ยี่สิบหก อย่าให้มือของคุณแปดเปื้อน ถ้าคุณต้องทำงานใดก็ตามที่ดูเทาๆหรือสกปรกให้คนอื่นทำงานนี้แทนคุณอย่าปล่อยให้มือของคุณต้องแปดเปื้อนกับงานพวกนี้เด็ดขาดเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของคุณได้ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเจ็ด ใช้ความต้องการของคนอื่นสร้างความเชื่อใจให้คุณ ทุกคนมีความเชื่อเมื่อคนเราเชื่อสิ่งใดแล้วพวกเขาก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งอย่างไม่มีเงื่อนไขถ้าคุณอยากมีอำนาจคุณต้องทำให้คนอื่นเชื่อใจคุณคุณอาจใช้คำพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือพิธีการอะไรสักอย่างก็ได้แล้วคนอื่นจะยอมทำตามในสิ่งที่คุณต้องการ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบแปด ลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว เราชื่นชมคนกล้าที่ลงมือทำอะไรด้วยความแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวแม้ว่าคนกล้านั้นจะผิดพลาดแต่เขาก็จะได้รับการให้อภัยจากสังคมไม่เหมือนกับความผิดพลาดของคนขี้ขลาด ดังนั้นถ้าคุณยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งลงมือทำคุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณพร้อมและกล้าหาญพอที่จะลงมือด้วยความมั่นใจ กลยุทธ์ที่ ยี่สิบเก้า ทุกอย่างต้องมีแผน หลายคนมักมองข้ามความสำคัญของการวางแผน แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องรู้จักการวางแผนแผนที่ดีจะช่วยให้ทุกขั้นตอนที่คุณลงมือทำนั้นก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่นจากนั้นความสำเร็จเงินทองและอำนาจจะเข้ามาหาคุณเอง กลยุทธ์ที่ สามสิบ ทำให้ทุกอย่างดูเป็นเรื่องง่าย ทุกความสำเร็จที่คุณได้มาต่อให้มันจะยากลำบากแค่ไหนคุณก็ไม่จำเป็นต้องบอกใครเพราะเขาจะรู้วิธีและขั้นตอนสู่ความสำเร็จของคุณกลับกันคุณควรทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายเช่นบอกกับคนอื่นว่าผมไม่ต้องทำอะไรมากหรอกครับแล้วทุกคนจะต้องตะลึงกับความสำเร็จของคุณอย่างแน่นอน กลยุทธ์ที่ สามสิบเอ็ด ไพ่ทุกใบอยู่ในมือคุณ ถ้าคุณมีไพ่ทุกใบอยู่ในมือคุณก็คือคนคุมเกมที่จะสั่งซ้ายหรือขวาก็ได้ทั้งนั้นคุณจะมีอิสระในการเลือกทางเดินของตัวเองและสามารถกำหนดทางเดินให้กับผู้อื่นแต่ท้ายที่สุดแล้วคนคุมเกมอย่างคุณก็คือผู้ชนะอยู่ดี กลยุทธ์ที่ สามสิบสอง หยิบยื่นความฝันให้ผู้อื่น โอเอซิสเป็นสถานที่ที่เหมือนกับสวรรค์ของนักท่องทะเลทรายไม่ว่ามันจะมีอยู่จริงหรือเป็นแค่ความฝันผู้คนก็อยากที่จะไปให้ถึงสักครั้งในชีวิตมนุษย์พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อความฝันดังนั้นคุณต้องรู้จักหยิบยื่นความฝันให้กับคนอื่นแล้วพวกเขาจะมอบอำนาจให้คุณตอบแทนกลับมา กลยุทธ์ที่ สามสิบสาม หาจุดอ่อนให้เจอแล้วเล่นงานตรงนั้น ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนคุณแค่ต้องหามันให้เจอแล้วใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนั้นให้ได้มากที่สุด กลยุทธ์ที่ สามสิบสี่วางตัวให้น่าเคารพดั่งราชา ยิ่งคุณวางตัวได้น่าเคารพเท่าไหร่คนอื่นก็จะปฏิบัติต่อคุณดีขึ้นเท่านั้น กลยุทธ์ที่ สามสิบห้า ควบคุมจังหวะเวลาให้ได้ บางครั้งถ้าคุณทำถูกแต่ผิดเวลามันหมายความว่าคุณทำผิด ดังนั้นคุณต้องรู้จักควบคุมจังหวะเวลาให้ดีคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนแต่ควรรู้ว่าเวลาไหนควรจะรอและเวลาไหนควรจะลงมือ กลยุทธ์ที่ สามสิบหก อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่คุณไม่มี นิทานอีสปะเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับองุ่นเป็นเรื่องของสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งที่หิวโหยมันมองเห็นองุ่นสวยงามน่ากินมันจึงพยายามจะคว้ามันมาให้ได้แต่มันพยายามเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึงองุ่นเสียทีจึงพูดขึ้นมาว่าองุ่นแบบนี้คงเปรี้ยวน่าดูไม่เห็นจะอยากกินเลยแล้วมันก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนเราว่าของสิ่งใดที่คุณไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจมันยิ่งคุณไม่สนใจมันเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเหนือกว่ามันเท่านั้นเหมือนดั่งศัตรูของคุณถ้าคุณสนใจศัตรูมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแต่ถ้าคุณเพิกเฉยใส่พวกเขาจะตกอยู่ในความกลัวแทน กลยุทธ์ที่ สามสิบเจ็ด ทำตัวให้โดดเด่นเข้าไว้ จงทำตัวให้โดดเด่นเหมือนอยู่ท่ามกลางแสงไฟตลอดเวลาคุณอาจใช้สัญลักษณ์อะไรบางอย่างเช่นท่าทางหรือคำพูดดีๆเพื่อช่วยดึงดูดความสนใจก็ได้ทั้งนั้น กลยุทธ์ที่ สามสิบแปด เป็นตัวของตัวเองแต่ปฏิบัติตัวให้เหมือนกับคนอื่น มันไม่มีประโยชน์ถ้าคุณจะเสนอความคิดอะไรสักอย่างที่ขัดกับสังคมรอบข้างเกินไปเพราะพวกเขาจะคิดว่าคุณอวดดีและดูถูกคุณเอาได้คุณมีอิสระที่จะคิดในแบบที่คุณเชื่อแต่คุณต้องเลือกแสดงมันออกมาเฉพาะกับเพื่อนหรือคนที่ยอมรับในตัวคุณเท่านั้น กลยุทธ์ที่ สามสิบเก้า ควบคุมอารมณ์ของตัวเองแต่จัดการกับอารมณ์ของคนอื่น ความโกรธและอารมณ์ที่รุนแรงจะทำให้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้พังทลายคุณต้องไม่โกรธและควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้แต่คุณต้องทำให้ศัตรูโกรธเมื่อพวกเขาอารมณ์เสียและหงุดหงิดคุณจะมีโอกาสเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย กลยุทธ์ที่ สี่สิบ ระวังภัยซ่อนเร้นจากของฟรี ไม่มีสิ่งใดในโลกที่ได้มาฟรีๆของฟรีมักมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่แอบแฝงอยู่เสมอ ดังนั้นคุณต้องรู้เท่าทันมันอย่าไปติดหนี้บุญคุณจากใครอย่าไปพึ่งพาความเอื้อเฟื้อจากคนอื่นแต่ให้คุณใช้ประโยชน์จากกลยุทธ์นี้เพื่อให้คนอื่นพึ่งพาคุณแทน กลยุทธ์ที่ สี่สิบเอ็ด อย่าเดินตามรอยเท้าใคร ถ้าคุณเดินตามรอยความสำเร็จของคนอื่นคุณก็จะเป็นได้แค่เบอร์สองสิ่งใดที่เกิดขึ้นก่อนย่อมได้รับการยอมรับกว่าสิ่งที่เกิดทีหลังเสมอ ดังนั้นคุณต้องสร้างเส้นทางความสำเร็จให้กับตัวเองด้วยวิธีของคุณเองอย่าไปตกอยู่ใต้ร่มเงาหรือรอยเท้าของใคร กลยุทธ์ที่ สี่สิบสอง ตีคนเลี้ยงแกะก่อนแล้วค่อยจัดการกับฝูงแกะทีหลัง ถ้าคุณต้องจัดการกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากให้คุณมองหาคนเลี้ยงแกะที่เปรียบเหมือนผู้นำของพวกเขาให้เจอแล้วตีคนเลี้ยงแกะก่อนเมื่อผู้นำล้มลงฝูงแกะก็จะแตกกระจัดกระจายไปเองโดยที่คุณแทบไม่ต้องลงมือทำอะไร กลยุทธ์ที่ สี่สิบสาม ชนะใจผู้อื่น อย่าบังคับให้คนอื่นทำตามความต้องการของคุณเพราะการบังคับมักทำให้เกิดการต่อต้านเสมอคุณต้องเอาชนะใจพวกเขาให้ได้ก่อนจากนั้นพวกเขาจะยอมทำตามทุกอย่างที่คุณต้องการเพราะพวกเขารักและเชื่อในคุณนั่นเอง กลยุทธ์ที่ สี่สิบสี่ เลียนแบบให้คนอื่นหัวเสีย จงทำสิ่งที่ศัตรูของคุณทำเพื่อบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับตัวเองพวกเขาจะรู้สึกสับสนโกรธและตื่นตูมจนแพ้ภัยตัวเองในที่สุด กลยุทธ์ที่ สี่สิบห้า ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละน้อย มนุษย์ชอบพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพวกเขามักคิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่พอถึงเวลาจริงๆพวกเขากลับเกลียดมัน ดังนั้นถ้าคุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไรจงแสดงตัวให้คนอื่นเข้าใจว่าคุณเคารพวิธีแบบเดิมๆแต่ก็จะเปลี่ยนมันให้ดีขึ้นจากนั้นให้คุณเปลี่ยนแปลงมันอย่างช้าๆและอดทน กลยุทธ์ที่ สี่สิบหก อย่าทำตัวสมบูรณ์แบบจนเกินไป ถ้าคุณดูดีและสมบูรณ์แบบเกินไปคนอื่นอาจอิจฉาจนคิดทำร้ายคุณได้สิ่งที่สมบูรณ์แบบเกินไปมักจะดูเย็นชาและไร้ความอ่อนโยนคุณต้องมีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดบ้างและคุณก็จะดูเหมือนมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ทั่วไป กลยุทธ์ที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็จงหยุดบ้าง ตลอดเส้นทางสู่การบรรลุเป้าหมายของคุณย่อมมีโอกาสสร้างศัตรูอยู่เสมอเมื่อคุณทำตามเป้าหมายแล้วมุ่งหน้าไปต่อมันจึงหมายถึงโอกาสในการสร้างศัตรูเพิ่มไปด้วย ดังนั้นเมื่อคุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วจงหยุดเสียบ้าง กลยุทธ์ที่ สี่สิบแปด อย่ามีรูปแบบที่ตายตัว น้ำเป็นของเหลวที่พร้อมปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองไปตามภาชนะต่างๆคุณเองก็ควรหัดทำตัวเหมือนน้ำอย่ายึดติดกับรูปแบบหรือพิธีการมากจนเกินไปจนคนอื่นจับทางคุณได้ สรุปสุดท้ายก่อนวางหนังสือ The สี่สิบแปด Laws of Power เหรียญมีสองด้านอำนาจก็มีสองมุมเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างไร หนังสือ The สี่สิบแปด Laws of Power เล่มนี้นอกจากจะสอนกลยุทธ์ต่างๆให้เราแล้วผมคิดว่าหนังสือยังสอนให้เรารู้ทันคนมากขึ้นด้วยเพราะคุณเองก็อาจเคยเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำได้เช่นกัน ดังนั้นมันคงจะดีไม่น้อยถ้าคุณรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนเหล่านี้ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับว่าคุณจะใช้อำนาจที่คว้ามาแบบไหน ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้ขอบคุณครับ